Da da dee da. Ah, welcome to the Cafe on Earth.
สนับสนุนโดยติ่มซำเจดดราก้อน เดลี่ thai
Da da dee da.
สวัสดีครับ ได้เวลามาเชื่อมโลกกับเอิร์ธและ Cafe on Earth เหมือนเดิมเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของอาหารและก็การกินครับที่เราจะเชื่อมโลกใบนี้ให้แคบลงด้วยเวลาเดิม และก็ด้วยที่เดิม แต่เรื่องราวของเมนูเปลี่ยนไปในแต่ละสัปดาห์ครับ หลายๆคนบอกว่าวันหยุดพักผ่อนครับตื่นมายามเช้าก็ไม่อยากจะเร่งรีบมากนัก ขอกาแฟสักแก้ว นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ สบายๆยามเช้า แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับอาหารมื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญ เพราะฉะนั้นกาแฟอย่างเดียวไม่พอ วันนี้เลยขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมครับว่าถ้าตื่นมาเช้าๆหรือบางคนตื่นสายมาแล้วณขณะนี้และยังไม่ได้ทานอะไร ได้อาหารที่วันนี้จะไปเชื่อมโลกสักหนึ่งชาม น่าจะทำให้โอ้โหทั้งวันนี่มีพละกำลังเลยทีเดียว ซึ่งเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยครับว่าแล้วจริง ๆ แล้วมันมาจากเมืองจีนหรือเปล่า หรือว่าคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยแหละเป็นคนดัดแปลงแล้วก็ต่อยอด จนทำให้เมนูนี้เป็นเมนูฮิตสำหรับคนที่รับประทานอาหารเช้าแบบคล่องคล่องคลอ นั่นก็คือโจ๊กครับ แล้วทีนี้ครับผมเมนูนี้นะครับที่มีเป็นคำคำเดียวและพยางค์เดียวสั้นๆแบบนี้ มันมีความหมายว่าอย่างไรกันแน่นะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรทำความรู้จักอย่างเป็นทางการกับเมนูโจ๊กใน On Story ครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
โจ๊กเป็นเมนูที่นิยมรับประทานกันในหลายๆประเทศครับ โดยเฉพาะในแถบเอเชียไม่ใช่แค่ประเทศจีนเท่านั้น ไล่ไปตั้งแต่ญี่ปุ่นฮ่องกง แม้กระทั่งอินเดีย แล้วก็รวมถึงประเทศไทยด้วย โจ๊กเป็นเมนูที่สามารถรับประทานได้ทั้งมื้อเช้า มื้อเย็น หรือว่าอาจจะเป็นอาหารว่างก็ได้ กับเรื่องราวของโจ๊กนะครับถือเป็นหนึ่งในตำรับอาหารที่สืบทอดกันมานานนับพันปีในประเทศจีน จากตำราเดอะซูบุ๊กระบุว่าฮ่องเต้หวงตี้ที่เป็นปฐมจักรพรรดิของจีน บุคคลแรกครับที่ทรงทำอาหารประเภทโจ๊กด้วยการใส่ข้าวฟ่างเป็นส่วนผสม ซึ่งอาจจะเป็นบันทึกครั้งแรกที่พูดถึงเรื่องราวของการทำโจ๊กด้วยก็ว่าได้ นั่นก็คือการต้มข้าวด้วยจำนวนมากๆนั่นเองครับ ต่อมาในสมัยราชวงศ์ชิง ในยุคแผ่นดินของฮ่องเต้หยงเจิ้นก็ทรงบัญญัติมาตรฐานการต้มโจ๊กว่าจะต้องมีความเข้มข้นมากพอ ถึงขนาดที่จะต้องปักตะเกียบลงไป ตะเกียบต้องสามารถตั้งตรงได้ ซึ่งเอาเข้าจริงนะครับคำสั่งดังกล่าวของหยงเจิ้นก็อาจจะไม่ใช่มาตรฐานของการปรุงโจ๊กมาจนถึงปัจจุบันก็ได้เพราะว่าปราชญ์ในสมัยราชวงศ์ชิงที่ชื่อว่าหยวนเม่ยเคยบรรยายมาตรฐานการปรุงโจ๊กไว้ว่าถ้าจะกล่าวถึงโจ๊กที่เยี่ยมยอดหรือว่าดีแล้วนะครับก็ต้องมีสัดส่วนระหว่างน้ำและข้าวที่ต้องสมดุลกันนั่นก็คือน้ำและข้าวต้องประสานเป็นเนื้อเดียวกันครับความพิเศษอีกอย่างของโจ๊กนั่นก็คือเขาต้องใส่ใจกับเรื่องราวของน้ำที่มาใช้เพื่อการต้มโจ๊กครับถึงขนาดนักกวีที่มีชื่อเสียงในอดีตของจีนคนหนึ่งที่ชื่อว่าไปจูยี่เคยกล่าวถึงน้ำที่ใช้ต้มโจ๊กว่าต้องเลือกใช้น้ำของฝนแรกในฤดูใบไม้ผลิน้ำจากหิมะในช่วงกลางฤดูหนาวที่มีสรรพคุณทางยาเพราะว่าโจ๊กถือเป็นอาหารสุขภาพอันยอดเยี่ยมตามบันทึกโบราณของราชสำนักจีนแม้แต่ความร้อนที่ใช้ในการปรุงโจ๊กนะครับถ้าใช้ไฟน้อยเกินไปโจ๊กก็จะขาดกลิ่นหอมแต่ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปความหอมก็จะจางหายไปซึ่งปัจจุบันโจ๊กหรือว่าการต้มข้าวด้วยการเคี่ยวก็ถือเป็นเมนูที่ช่วยสร้างความอบอุ่นให้กับช่องท้องและก็ง่ายในการย่อยรวมถึงชื่อของเมนูนี้นะครับก็จะเรียกแตกต่างกันออกไปในแต่ละที่ภาษาไทยเรียกโจ๊กมาจากภาษาจีนกวางตุ้งกับคำว่าจุกโจ๊กในอินโดนีเซียเรียกว่าบูบัวครับที่มีเครื่องเคียงประกอบไปด้วยเนื้อไก่ฉีกต้นหอมซอยหอมแดงเจียวถั่วเหลืองทอดกรอบโจ๊กในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโอกายุซึ่งเป็นเนื้อโจ๊กที่ค่อนข้างข้นกว่าโจ๊กชาติอื่นๆเกาหลีจะเรียกจุกเลยซึ่งเป็นเมนูที่นิยมปรุงร่วมกับผักเป๋าฮื้อและก็ทูน่าและแน่นอนเครื่องเคียงยอดนิยมก็คือกิมจิพม่าจะเรียกว่าซันบ็อกครับหมายถึงข้าวต้มกับน้ำซุปไก่หรือไม่ก็น้ำซุปหมูส่วนชาวตะวันตกจะเรียกโจ๊กว่าคอนจีหรือว่า porridge rice ซึ่งทางฝั่งยุโรปนะครับจะมีเมนูคล้ายๆกับโจ๊กแต่จะเป็นการต้มเมล็ดธัญพืชหรือว่าถั่วให้เปื่อยแทนโดยในบ้านเราครับนิยมรับประทานโจ๊กเป็นอาหารเช้าโดยจะใส่หมูสับปั้นเป็นก้อนมีตับหมูไส้หมูที่เป็นเครื่องในมีการปรุงแต่งกับเนื้อสัตว์ที่ชอบใส่ลงไปไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาเนื้อกุ้งเนื้อวัวเติมไข่ไก่ลวกไข่ต้มหรือว่าไข่เยี่ยวม้าโรยด้วยขิงซอยกระเทียมเจียวต้นหอมซอยปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวพริกไทยรวมถึงเครื่องปรุงรสจัดๆอย่างพริกป่นแล้วก็น้ำส้มสายชูเรียกว่าเป็นเมนูเชื่อมโลกแล้วก็สามารถปรุงแต่งได้ตามอัธยาศัยครับ ทำความรู้จักกับเมนูโจ๊กไปแล้วเรียบร้อยนะครับงั้นเดี๋ยวพักสักครู่ครับช่วงหน้าพาเข้าครัวกันกับเมนูนี้แหละครับเผื่อใครอยากจะได้ไอเดียว่าถ้าอยากลองทำโจ๊กทานเองต้องทำอย่างไรและก็มีเคล็ดลับอะไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับ on Kitchen ครับ
Welcome to the Cafe on Earth. Welcome to the Cafe on Earth.
สนับสนุนโดยนมข้นหวานและนมข้นจืดพาเลส กลับมาช่วงที่ สอง กับ Cafe on Earth นะครับ หลังจากทำความรู้จักกับเรื่องราวของโจ๊กแล้วเรียบร้อย มาถึงช่วงนี้เดี๋ยวพาไปเข้าครัวครับ ไปดูสูตรเด็ดเคล็ดลับ มีโจ๊กในยุค สองพันสิบหก จริงๆ เขาก็เริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับ เป็นโจ๊กของคนรุ่นใหม่และก็ฮิตมากเลยทีเดียวครับ เขาไม่ธรรมดาด้วย เขาบอกว่าโจ๊กเขาไม่ปิดฝาครับ เขาเปิดหม้อมาเลย แล้วก็มีน้ำซุป มีท็อปปิ้ง โอ้โห เลือกเยอะมากเลยทีเดียว เดี๋ยวพาเข้าไปทำความรู้จักกับสูตรเด็ดเคล็ดลับใน on Kitchen กับโจ๊กเปิดหม้อครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
บุกเข้ามากลางครัวเลยครับ แล้วก็ต้องบอกว่าทำเขาชุลมุนวุ่นวายครับ เพราะว่าต้องเกณฑ์เขาออกไปด้วย แล้วก็ที่สำคัญครับ คนที่เป็นต้นสูตรจะมาโชว์ให้เราได้เห็นเลยนะครับ น้องหนูเล็กกับหนูเล็กโจ๊กเปิดหม้อหรือโจ๊กเปิดหม้อบายหนูเล็กต้องบอกว่าไงดีอะ
ได้หมดกับขอให้มีชื่อหนูเล็กก็ได้พี่
<laughs> เริ่มต้นที่มาที่ไปแอบคุยนอกรอบเหมือนกันว่าแล้วทำไมจะต้องอยากมาทำโจ๊กอะ
<laughs> ค่ะ ก็ตอนแรกไม่ได้ทำโจ๊กไม่ได้คิดตั้งแต่แรกก็คือคิดกันเล่นๆทำเล่นๆแล้วก็ไอเดียก็มาจากแบบลองผิดลองถูกอะค่ะแล้วก็หาข้อมูลมาทำแล้วก็คือเปิดร้านขึ้นมาร้านหนึ่งเล็กๆแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะกระแสจะตอบรับได้ดีขนาดนี้
อืม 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 กี่ปีแล้วจริงๆแต่เป็นสองปีที่โตเร็วมากนะ
จะสองปีแล้วค่ะ
แล้วทุกคนต้องพูดถึงแล้วทุกคนต้องอยากมาเช็คอินก็หลายที่ใช่ไหม
ค่ะ ก็สี่สิบกว่าสาขาแล้วตอนนี้
โอเค วันนี้หนึ่งไฮไลท์เลยที่หลายคนมาแล้วต้องอยากกินน้องหนูเล็กจะโชว์ให้เราดูคือ
จะเป็นโจ๊กต้มยำกุ้งมังกรค่ะ
ส่วนประกอบก็จะมีอะไรหลักๆก็ต้องมีกุ้งมังกร
อ่ากุ้งมังกรแล้วก็พวกรสชาติโจ๊กก็คือรสชาติต้มยำวันนี้ที่จะนำเสนอค่ะแล้วก็
อือหือ ครับ แล้วก็ตัวน้ำ
ตัวน้ำแล้วก็ท็อปปิ้งจะให้พี่เป็นคนเลือกว่าอยากจะทานท็อปปิ้งอะไรเพิ่มค่ะ
แล้วงั้นอ่าเริ่มเลยดีกว่าถ้าสมมุติว่าเป็นกุ้งมังกร
ค่ะ
ก็ต้องมี
ก็คือตัวข้าวก่อนก็คือตัวข้าวของที่ร้านจะเน้นก่อนนะคะก็คือลูกค้ามาถึงต้องเลือกรสชาติข้าวทั้งหมดสามน้ำซุปนะคะก็จะมีธรรมดาต้มยำแล้วก็ซุปเปอร์แต่วันนี้จะนำเสนอเรื่องข้าวต้มยำตัวต้มยำเลยก็คือมันจะเป็นข้าวขาวก่อนอันดับแรกนะคะแล้วก็เอาเอาตัวน้ำซุปต้มยำเนี่ยค่ะไปผสมให้มันแบบเข้าถึงกันนะคะ
ครับ ได้หนู อืม อืมก็คือตัวข้าวก็จะรสชาติเข้มข้นอยู่แล้ว
เป็นเป็นต้มยำเลย
นี
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวข้าวต้มยำที่หนูบอก
่ แล้วจริงๆต้มยำของเราต้องรสชาติประมาณยังไงอ่ะ
ก็คงเข้มต้องเข้มข้นนะคะเปรี้ยวเค็มรสออกหวานนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ ครับผม
มีกลิ่นหอมนมแล้วก็มะนาวค่ะ
อ่าครับผมได้ข้าวมาแล้วเสร็จปุ๊บยังไงต่อ
ก็ง่ายๆก็คืออันนี้ตัวกุ้งเรานึ่งเสร็จแล้วอะค่ะก็กุ้งวางเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปอยากจะได้ท็อปปิ้งอะไรเพิ่มไหมคะเลือกได้เลยเดี๋ยวใส่ให้ใช่
ครับ รู้จริงเหรอเกรงใจจังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค
ก็ประมาณนี้อันนี้คือให้ประมาณนี้จริงๆนะคะไม่ได้แบบว่าเฉพาะถ่ายรายการแล้วนี่ <laughs> บอกก่อน
เออแอบถามด้านล่างได้ไหมว่ามีอะไรบ้างอันนี้เป็น
ค่ะ อันนี้หมูบะช่อ
อ่าฮะ
อันนี้หมูเด้งค่ะหมูตุ๋นอันนี้ไส้ลวกกระเพาะหมูอันนี้ไก่ฉีกแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นพวกซีฟู้ดหมดเลยแล้วก็กระดูกอ่อนหมูสับแล้วก็
ไส้ ท็อปปิ้งมีกี่อย่างอ่ะ
อุ้ยตอนนี้สามสิบกว่าอย่างรวมเมนูที่เพิ่มมาอีกนะคะก็เกือบสี่สิบแล้วค่ะตอนนี้
อือหือ ก็คือจริงๆแล้วเรายังไม่หยุดนิ่งใช่ไหมยังคิดต่อเมื่อกี้เห็นมีลูกชิ้นแพนด้าด้วย
ใช่ ใช่อ้าวในนี้ลูกชิ้นปลาการ์ตูนสำหรับเด็กอันนี้ให้สำหรับเด็กๆชอบกินใช่
อ๋อ ก็จะ add add เข้าไปคือเพิ่มเรื่อยๆเราก็ไม่หยุดนิ่งในการต่อแล้วจะเหมือนกันแบบนี้ทุกสาขาไหม
ใช่มี เหมือนกันทุกสาขาค่ะแต่ต้องทยอยลงเพราะหนูต้องไปดูแลเองทุกสาขาค่ะ
ครับผมนะครับอ่ะเสร็จสับปุ๊บแล้วยังไงต่อ
ก็ราดน้ำซุปเลยค่ะ
อุ้ยน้ำซุปเข้มข้นมากอ่ะ
ใช่อันนี้ก็คือน้ำซุปต้มยำอะค่ะ
เสิร์ฟได้ยัง
ย่าง
ต้องทำอะไรต่อ
เอาหม้อตัวนี้ไปอังไฟให้ร้อนค่ะกับตัวถ่าน
โอเค อือหือ
อันนี้ก็รอให้มันร้อนแล้วก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ
โอเค แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าไอ้ส่วนที่เป็นท็อปปิ้งเนี่ยไม่หยุดนิ่ง
ค่ะ
ปัจจุบันก็ยังมีอย่างอื่นเพิ่มเติมที่ต่อไปแล้วคราวนี้เผื่อแบบใครที่บอกว่ามากับเพื่อนวันนี้ฉันเธออยากกินโจ๊กแต่ฉันไม่อยากกินอะไรเงี้ย
เบื่อ นะคะก็เป็นเป็นเพิ่มบะหมี่ขึ้นมานะคะอันนี้เป็นบะหมี่สูตรสำหรับทางร้านเป็นบะหมี่ฮ่องกง
อือหือ
ก็มีเส้นบะหมี่ให้เลือกสี่เส้นอันนี้สกัดจากธรรมชาติเลยค่ะ
สี่แบบ
ก็บะหมี่ charcoal บะหมี่ชาเขียวบะหมี่ไข่ธรรมดาแล้วก็บะหมี่แครอทค่ะ
อ๋อ อะไรพวกหน้าต่างๆถ้าเราอยากจะมาแล้วต้องแนะนำอะไรบ้างอะ
มีเย็นตาโฟมีเกี๊ยวมีคอหมูย่างมีหมูแดง
เย็นนะ เอ่อ
basic ใช่ไหมคะแล้วก็พวกของทะเลชุบแป้งทอด
ผักเผือกก็มีใช่ไหมเย็นตาโฟเห็นมีมีผักบุ้ง
มีมีหมด มี แบบบุ้งแบบอ่ากวางตุ้งอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มมาอีกเรื่อยๆค่ะ
ใครรักสุขภาพมาถึงไม่อยากคิดก็สั่งเลยชุดสุขภาพใช่ไหม
ใช่ค่ะได้
ก็จะมีผักผัก
แล้วก็เพิ่มท็อปปิ้งอะไรอีกได้เยอะเลยค่ะ
หรือจะเป็นเห็ดอย่างเดียวก็ได้สมมติพี่กินมังสวิรัติวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ได้เหมือนกัน ก็ก็มีเซตเห็ดใช่ไหมคะมีเห็ดหอมเห็ดฟางเห็ดออริจิแล้วก็มีเพิ่มผักอย่างเงี้ยค่ะไปได้อีกแล้วก็มีท็อปปิ้งที่มาอีกคือมันมีกวางตุ้งมีผักบุ้งมีถั่วงอกเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆอีกค่ะ
ช่างคิดเธอไม่หยุดจริงๆเลยครับผมนะครับก็เรียกว่าใครที่ตามมาแบบที่นี่ก็สามารถสั่งได้หลากหลายพูดง่ายๆกินทั้งเดือนไม่ซ้ำกันแต่มีปัญหาบ้างไหมเพราะต้องเอาหม้อไปอังฟงอังไฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาแบบล้างเลิ้งก็ต้องดูเรื่องของความสะอาดบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ก็ก็มีค่ะเรื่องอ่าไหม้
อ่าฮะ อือหือ
การติดก้นหม้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมอย่างที่น้องหนูเล็กบอกครับว่าส่วนที่สำคัญจริงๆก็คือภาชนะก็ต้องสะอาดนอกจากสูตรแล้วก็รสชาติที่ดีการทำความสะอาดภาชนะครับเป็นส่วนสำคัญโดยเฉพาะขั้นตอนของการทำความสะอาดภาชนะจานชามก็เลยมีเคล็ดลับมาฝากครับว่าต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ความสะอาดที่ขจัดคราบมันแล้วก็กลิ่นอาหารได้ดียิ่งเป็นหม้อดินแบบนี้นะครับควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ล้างออกง่ายแล้วก็ปลอดภัยในเรื่องราวของกลิ่นและก็สารตกค้างครับเพราะฉะนั้นมาลิ้มลองกันได้ มาได้กี่โมงถึงกี่โมงตอนนี้เราอยู่ที่สาขาเรียกว่าอะไร
จริงๆมันคือสตรีวิทยาสองแยกลงไม้ค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะสาขานี้ก็ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ
ครับผมนะครับแล้วสาขาอื่นเนี่ยเราฝากไปดูได้ไหมหรือว่าเข้าไปดูได้โซเชียลมีเดียหรือต้องไง
ดูได้ค่ะดูได้ที่โจ๊กเปิดหม้อนะคะ Facebook ค่ะ
รับเองบริการเองทั้งหมดนะครับผมขอบพระคุณมากครับหนูเล็กครับ
ขอบคุณค่ะ
Welcome to the Cafe on Earth. Welcome to the Cafe on Earth.
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำตาล เค บี เอส สอง เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอน เอฟ สูตรอนามัย เรียกว่าวันนี้นะครับใครที่เป็นแฟนคลับครับแล้วก็รวมถึงเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเมนูโจ๊กนี่ตั้งแต่ต้นรายการรอแล้วใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวเราจะพาไป on tour ร้านไหนเด็ดๆกันบ้างงั้นเริ่มเลยดีกว่าครับเตรียมกระดาษปากกามาเพื่อที่จะไปจดเช็คอินแล้วก็รวมถึงโทรศัพท์มือถือครับที่จะได้ไปเช็คอินตามที่เอิร์ธแชร์กันไว้ใน Facebook Fanpage ด้วยนะครับวันนี้มีทั้งแถวย่านลาดพร้าวครับหรือว่าย่านใจกลางเมืองของคนไทยเชื้อสายจีนแบบเก่าเลยนั่นคือบางรักแล้วก็อีกหลากหลายที่งั้นตระเวนไป on tour กับเมนูนี้เลยนั่นคือโจ๊กครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
นั่งรอพร้อมอยู่แล้วครับนี่เป็นเพียงเมนูบางส่วนนะครับจริงๆเราสามารถ add on แล้วก็สั่งได้อีกหลากหลายรูปแบบรายละเอียดต้องคุยกับคนนี้ครับน้องกิฟต์นั่นเองสวัสดีครับร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอ่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงตีห้าถึงเที่ยงค่ะ เราขายโจ๊กตั้งแต่ตีห้าเลยนะคะ
เป็นมื้อเช้าแล้วก็คนแน่นมาเลยตั้งแต่เช้าครับที่มาที่ไปนานยังไงโจ๊กมาริกา
ใช่ค่ะ ก็ร้านเราขายมาประมาณ สามสิบ ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่รุ่นคุณยายของกิฟนะคะ
อือหือเพราะฉะนั้นสูตรก็เรียกว่าแบบส่งทอดต่อกันมาคือจริงๆมันเป็นยังไงกระแสสุขภาพด้วยหรือเปล่าหรือว่าเป็นความชอบส่วนตัวเพราะใส่อย่างที่แบบคนอื่นเขาไม่ใส่อ่ะมีใส่แปะก๊วยเข้าไปมีอะไรเงี้ยมีเป็นโจ๊กปลาเฉย
แล้วก็ อย่างเวลาผู้สูงอายุเข้ามาเงี้ยแกก็จะบอกอยากได้โจ๊กที่ทานง่ายๆแบบลื่นคอไม่ไม่ต้องเคี้ยวเยอะ
ๆอืมอืมอืม แต่ว่าเขาบริหารแบบทันสมัยมากเลยนะดูจากการตกแต่งร้านดูจากวิธีการสั่งอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะเราใช้
อ่าฮะ
iPad เข้ามาช่วยอะนะคะบนโปรแกรมร้านอาหารก็เพื่อจะได้บริการลูกค้าได้เร็วขึ้น
อืม
ลูกค้าจะไม่ต้องนั่งรออาหารร้านต่อไป
น้องกิฟคิดว่าเป็นเพราะอะไรครับทำไมโจ๊กของเราถึงแบบเป็นที่ถูกอกถูกใจคนมีทุกรุ่นทุกวัยเลยทีเดียว
ก็ตัวเนื้อโจ๊กของเรานะคะ เราจะพิเศษกว่าร้านอื่นโดยที่เราใช้เม็ดข้าวหอมมะลิแท้ๆเต็มเต็มเม็ดเลยเป็นข้าวหอมมะลิคัดพิเศษ
อืม ครับ
วัตถุดิบของเราแต่ละอย่างก็คัดมาแล้วว่าต้องมีคุณภาพเท่านั้นถึงจะเอามาใช้ได้
อะไรเป็นเมนูฮิตสุดสำหรับที่นี่
สำหรับที่นี่ขอแนะนำเป็นซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนค่ะ ก็ลูกค้าจะเรียกร้องมาเยอะเลยสำหรับเมนูนี้ค่ะ
อืม แล้วก็มีไข่ด้วยแล้วไข่ที่นี่ก็ไม่ธรรมดานะถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่เขาก็จะไม่เรียกไข่ลวกครับเรียกว่าไข่
ใช่ค่ะ <laughs> เป็นไข่ออนเซนค่ะ
<laughs> ครับผมนะครับอันนี้
อันนี้เป็นเครื่องในหมูเครื่องในนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลวกค่ะ แล้วก็มีเห็ดด้วยค่ะ
เห็ดนี่คือแล้วแต่ใช่ไหมว่าเราจะใส่ไม่ใส่ว่ากันอีกทีอ่าเพราะบางคนก็อาจจะไม่กินอย่างนี้ก็ได้
ใช่ค่ะเลือกได้ว่าจะใส่เห็ดไหม ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องในทุกอย่างค่ะ ใส่มีปลาท่องโกกรอบเป็นเพิ่มเข้าไปนะคะเพื่อจะได้กรุบอันนี้เป็นโจ๊กรวมมิตรทะเลค่ะ
ครับผม ครับผมนะครับด้วยความพิเศษคือจากที่บอกครับว่าถ้าไม่ค่อยแน่ใจเรื่องราวของเมนูเขาใส่ add-on ได้ตลอดครับก็คือสั่งเป็น original อันนี้แล้วแล้วแต่ที่เหลือว่าชอบยังไงอย่างไรทุกวันตั้งแต่ตีห้าเลย
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ตีห้าถึงเที่ยงค่ะ แล้วก็จะหยุดจันทร์ที่สองกับจันทร์ที่สี่ของทุกเดือนค่ะ
อ่างั้นฝากดีกว่าครับเพราะด้วย location จริงๆหลายๆคนก็ไม่ค่อยแน่ใจผม
เข้ามาลาดพร้าวซอยหนึ่งนะคะ ตามซอยเข้ามาเลี้ยวขวานิดหน่อย แล้วก็จะมีทางแยกขวาเลี้ยวซอยแรกเลย จะเป็นที่จอดรถค่ะ จอดรถหลังร้านได้เลย
ครับผม ครับผมนะครับเดี๋ยวเช็คอินให้แล้วเรียบร้อยนะครับที่ Facebook Fanpage ของ Cafe on Earth มีโซเชียลมีเดียด้วยใช่ไหม
มีค่ะ มี Instagram แล้วก็ Facebook โจ๊กมาริกาเลยค่ะ
และนอกจากคำขอบคุณนะครับแทนคำขอบคุณเพิ่มเติมด้วยครับ gift set น้ำตาล เค บี เอส ไว้สำหรับปรุงแต่งอาหารเมนูต่างๆได้ร้อนเย็นคาวหวานน้ำเนื้อที่นี่จะเสิร์ฟไว้ใช้น้ำตาล
ขอบคุณค่ะ
เค บี เอส ได้ขอบพระคุณน้องกิฟต์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นหนึ่งร้านโปรดนะครับในดวงใจใครหลายคนครับยิ่งโดยเฉพาะบางรักเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้โจ๊กปรินซ์บางรักนั่นเองสวัสดีครับอามา
สวัสดีค่ะ
กี่ปีแล้วอ่ะ
เฉพาะที่โรงหนังปิ้นนี่ก็ห้าหกสิบปีอะค่ะ
ครับผมงั้นแสดงว่าจริงๆมีก่อนหน้านั้นเหรอ
ค่ะ มีก่อนหน้าหาคุณพ่อคุณแม่ก็ขายก่อน
และจริงๆเริ่มต้นจากที่ไหนมาก่อน
เริ่มต้นจากวัดแขกโจ๊กปิ้นนี่เกิดเมื่อโรงหนังปิ้นเกิด
อ่าฮะ หลังจากนั้นคนก็เลยขนานนามครับผม
ก็เลยกลายเป็นโจ๊กปิ้นเลยค่ะ
ครับผมนะครับมาม่าคิดว่าเป็นเพราะอะไรถึงได้แบบมัดใจคนได้ทุกวัยขนาดนี้
ค่ะ ก็เป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะถูกปากแล้วเขาก็เลยลืมไม่ลง
แล้วก็ต้องคุมคุณภาพด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันนี้เราเน้นที่สุดเลยค่ะแล้ว
ครับผม
คุณภาพทั้งบริการต้องถือว่าลูกค้าเป็นผู้อุปการะคุณเราต้องให้ดีที่สุด
โตมาได้ทุกวันนี้เพราะโจ๊กเลยและโจ๊กปรินซ์อะไรเด็ดบ้าง
ใช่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  โดยมากจะเป็นหมูอะค่ะ ลูกค้าจะติดใจหมู มันก้อนโตแล้วมันรสชาติดีอร่อย
เนื้อเด้ง แต่ปัจจุบันที่เห็นเนี่ยอย่างหน้าข้างหน้าเราเนี่ยก็เริ่มมีหลากหลายเนอะอย่างอันนี้เป็นโจ๊กอะไรครับ
อ่าใช่ อันนี้โจ๊กใส่ไข่ทุกอย่างค่ะ ครบเครื่องใส่ไข่ไก่
ครับผมมีอะไรบ้างมี
มีไส้กระเพาะตับเสี่ยงจี
ตับ อันนี้คืออะไรครับไข่
ไก่เยี่ยวม้ากับไข่ไก่
แล้วต้องสั่งไงอ่ะ
รวมกันก็ม้าม้าไก่
ม้าไก่
<laughs> ก็จะสั่งว่าเอาม้าไก่
อ๋อแต่ว่าตัวเครื่องเครื่องในหมูไส้หรือว่าอะไรเนี้ยอ๋อ
เหมือนกันเหมือนกันแล้วแต่คนบางคนไม่ชอบทานเครื่องในก็เอาหมูล้วน
แต่ที่เด็ดที่สุดไม่เคยเห็นที่ไหนน่าจะเป็นอันนี้
ค่ะ
อันนี้คือเรียกอะไรครับ
โจ๊กแห้ง
โจ๊กแห้ง
<laughs> ค่ะค่ะโจ๊กแห้ง
มันคือยังไงครับมันเริ่มต้นจากอะไร
คือไม่มีโจ๊กค่ะเขาจะเขาจะเน้นหมูจะทานแต่หมูอะค่ะ
คือจริงๆด้วยด้วยโจ๊กเนี่ยครับหมูเขาจะสุกได้ด้วย
คือ ด้วยโจ๊ก
ตัวตัวข้าวเขาอ่าเพราะฉะนั้นมันจะเอาหมูไปลวกเนื้อมันก็จะได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ถ้ามันไปต้มกับน้ำมันจะไม่ได้แบบนี้
เพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้มันก็ไม่มีทางที่จะไม่มีข้าวติด
มันเนื้อ ใช่ต้องมีข้าวติด
เพราะฉะนั้นแต่ถ้าอยากได้หมูปุ๊บมันก็ต้องมีเขาเรียกเป็นโจ๊กแห้ง
จะมีนิดหน่อยโจ๊กแห้งอ่ะ
อ๋อ
ของเราจะเน้นว่าทุกอย่างสดๆจะต้องต้มในโจ๊กนี่หมดเลย
อ๋อนั่นเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งเนาะเพราะถ้าใครที่ไปเคย
ใช่มันก็ไม่ได้เคล็ดลับอะไรเลย
เคล็ดลับสิอย่าไปบอกคนอื่นเขา
<laughs> มันก็
<laughs> นะครับงั้นหมาม้าฝากดีกว่าครับว่าใครที่เป็นแฟนคลับของโจ๊กปรินซ์บางรักมาแวะได้กี่โมงถึงกี่โมงวันไหนยังไงมากินได้บ้าง
ค่ะมาได้ทุกวันรอบเช้าหกโมงเช้าถึงถ้าวันนักขัตฤกษ์จะหมดเร็วหน่อย
บอกสิบโมงหมดแล้ว
กับเก้าโมงสิบโมงหมด
อ่า
แต่ถ้าวันธรรมดาอาจจะบ่ายโมงแล้วรอบเย็นนี้ก็สี่โมงครึ่ง
ครับผมนะครับวันนี้ต้องขอบคุณหมามามากครับกลัวเลยเพราะลูกค้ากำลังเริ่มเยอะนะครับแวะมาได้นะครับผมเดี๋ยว location ผม check in ไว้ให้แล้วเรียบร้อยในแฟนเพจของ Cafe on Earth นะครับวันนี้แทนคำขอบคุณครับขออนุญาตมอบครับผลิตภัณฑ์ล้างจานไลบอนเอฟสูตรอนามัยครับให้หมามาไว้ไว้ดูแลความสะอาดจานชามถ้วยช้อนต่างๆเลยพอโจ๊กนี่มันก็มันเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ค่ะค่ะค่ะยินดีค่ะ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากคร
ค่ะขัอบคุณค่ะ
บ เรื่องราวของโจ๊กนะครับไม่ได้จบลงง่ายๆแน่นอนนะครับอย่างร้านนี้ครับโจ๊กเจ๊หมวยเกี้ยครับผมเป็นร้านโจ๊กชื่อดังแถวแถวหน้าวัดไตรมิตรครับเปิดขายตั้งแต่เช้ามืดครับเป็นโจ๊กเก่าแก่อีกหนึ่งร้านที่ขึ้นชื่อในเรื่องของหมูสับปั้นก้อนที่ยังมีผิวสัมผัสของเนื้อหมูไม่ได้เนียนเด้งแบบหมูเด้งนะครับเหมาะกับคนที่ชอบเคี้ยวเนื้อหมูหยาบๆมากกว่าหมูเนียนๆเช่นเดียวกับตัวโจ๊กครับที่ยังได้ผิวสัมผัสของเม็ดข้าวอยู่ไม่ใช่โจ๊กที่เคี่ยวแล้วก็ปั่นจนเนื้อเนียนส่วนข้างในก็เลื่องลือครับนั่นคือเรื่องของวิธีการทำที่หมดความคาวกินแล้วไม่เหม็นเรียกว่าใครที่ชอบกินโจ๊กแบบเคี้ยวทั้งข้าวและหมูแถมยังให้หมูเยอะสะใจต้องแนะนำร้านนี้เลยนะครับอยู่ที่ซอยสุกรสองถนนข้าวหลามตลาดน้อยสัมพันธวงศ์นั่นเองครับ อีกหนึ่งร้านก็เรียกว่าขึ้นชื่อด้วยเช่นเดียวกันนั่นคือโจ๊กสามย่านครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานของเรื่องราวโจ๊กเลยก็ว่าได้ลูกค้าเก่าบางคนรู้แล้วนะครับว่าร้านเดิมไม่ได้ตั้งอยู่ที่สามย่านแล้วเพราะว่าที่สามย่านยังคงมีร้านโจ๊กชื่อเดียวกันอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วโจ๊กสามย่าน original ที่แท้จริงย้ายไปอยู่อุดมสุขซอยเก้าและปัจจุบันก็มีโจ๊กแฟรนไชส์ที่ใช้คำว่าโจ๊กสามย่านขายไปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวใครที่อยู่แถวซอยอุดมสุขลองแวะไปนะครับ ลองไปที่ต่างจังหวัดกันบ้างครับอย่างที่เชียงใหม่ถ้าอยากกินโจ๊กก็ต้องร้านนี้เลยโจ๊กสมเพชรหรือว่าโจ๊กพันปีครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยู่คู่กับเชียงใหม่มาหลายสิบปีเปิดขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับซึ่งที่นี่นอกจากโจ๊กแล้วยังมีข้าวต้มบะหมี่ไก่อบปลาอบติ่มซำและก็อีกหลากหลายเมนูนะครับซึ่งโจ๊กสมเพชรตั้งอยู่ที่ถนนราชภาคินัยแถวแถวประตูช้างเผือกครับ ร่วมสนุกกับคำถามชิงรางวัลนะครับของที่ระลึกเป็นเสื้อโปโล แล้วก็ผ้ากันเปื้อนจากนมพาเลสมูลค่า แปดร้อย บาท และบัตรรับประทานอาหารนะครับที่ห้องอาหารเบนิฮาน่าเดอะเจแปนิสสเต็กเฮาส์มูลค่า ห้าพัน บาทอีกหนึ่งรางวัล ร่วมสนุกด้วยคำถามนี้ครับถามว่าในช่วง on Kitchen วันนี้นะครับเราพาไปโจ๊กเปิดหม้อเป็นเมนูพิเศษเขาใช้กุ้งชนิดใดมาทำมีตัวเลือกให้ครับข้อหนึ่งคือกุ้งแม่น้ำหรือข้อสองกุ้งมังกรร่วมสนุกได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สาม แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า โทรได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงหนึ่งชั่วโมงหลังรายการจบเท่านั้นนะครับ เฉลยคำถามครับกับ Cafe on Earth ที่ถามไปว่าเมนูเชื่อมโลกประจำสัปดาห์ตอนอส่วน มีส่วนผสมหลักเป็นหอยชนิดใดคำตอบก็คือข้อสองหอยนางรมขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีนะครับที่ได้รับของที่ระลึกเป็นเสื้อโปโลและผ้ากันเปื้อนจากนมพาเลทรวมถึง gift voucher มูลค่า ห้าพัน บาทสำหรับไปรับประทานอาหารพร้อมเครื่องดื่มที่ห้องอาหารเนบิฮาน่าเดอะเจแปนิสสเต็กเฮาส์ที่โรงแรมอวานีเอเทรียมแบงคอกโดยคุณผู้ชมนะครับสามารถตรวจสอบรายชื่อได้อีกหนึ่งครั้งที่ Facebook ของ Daily Foods Thailand และ Facebook Fanpage Cafe on Earth ครับ อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ เรามีปิดท้ายรายการแบบนี้ทุกสัปดาห์กับ Cafe on Earth นะครับ แล้วก็รวมถึงกิจกรรมยังมีทั้งใน Facebook Fanpage นะครับ ไอ จี Instagram แล้วก็รวมถึง Email Address ก็เชื่อมต่อบอกเล่ากันได้ครับ ว่าอยากให้เราหยิบเอาเมนูไหนมาเชื่อมโลกแล้วก็บอกเล่าเพื่อให้ครั้งต่อไปกับการสั่งเมนูนั้นๆ คุณผู้ชมมีอรรถรสในการรับประทานเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับผมและแน่นอนครับไม่ค่อยแน่ใจในข้อมูลทั้งหมดดูไปแล้วโอ้มันเร็วจังเลยแหมดูย้อนหลังอีกหนึ่งรอบได้หรือเปล่าได้เลยหลายๆรอบก็ไม่ว่ากันครับ Amazing Group ที วี Thailand ดอท คอม สัปดาห์นี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
Welcome to the Cafe on Earth.